หงุดหงิดง่ายเพราะนอนไม่พอจริงไหม ตื่นมาอารมณ์เหวี่ยงทั้งวัน อาจเริ่มจากการนอนมากกว่าที่คิด เมื่อพักผ่อนไม่พอ ระบบประมวลผลอารมณ์ของสมองอาจไวขึ้น ต่อสิ่งกระตุ้นเล็กๆในบางคน หงุดหงิดง่าย จากการวิจัยของ ยู เอส โอ ปี สองพันเจ็ด พบว่าการอดนอนสัมพันธ์กับการตอบสนองของอะมิกดาลาที่มากขึ้น และการเชื่อมต่อกับสมอง ส่วนควบคุมเหตุผลที่ลดลง สอดคล้องกับหนังสือ Why We Sleep ดอกเตอร์แมทธิวกล่าวว่า คุณภาพและปริมาณการนอนสัมพันธ์กับการควบคุมอารมณ์ ความจำและการตัดสินใจ การจัดจังหวะ การนอนสม่ำเสมออาจช่วยให้สมดุล อารมณ์ดีขึ้นในบางคน เริ่มตั้งแต่วันนี้นะคะ ตั้งแต่เข้านอน ตื่นให้คงที่ลดแสงจอก่อนนอนประมาณ หกสิบ นาที ทำให้ห้องมืดเย็นและเงียบ เลี่ยงคาเฟอีนหลังบ่ายต้นๆ และงีบนาน การงีบนานช่วงเย็นเลี่ยงนะคะ หายใจช้าๆ สองถึงสาม นาที ก่อนดับไฟ อารมณ์จะนิ่งขึ้น เริ่มจากคืนนี้ที่เป็นมิตรกับการนอน ถ้าชอบความรู้แบบง่ายๆ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ แล้วกด repost ติดตามพี่ปลาไว้สิคะ เพื่อเข้าใจวิทยาศาสตร์สุขภาพง่ายๆ ที่ใช้ได้จริงทุกวันเลยค่ะ